สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ บ่าวบิลลี่สะดิ้งติ้วสิพามาเที่ยวพระธาตุยาคูนะครับ อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อำเภอกมลาไสย พาชมครับ บ้านเกิดเมืองนอนครับ อยู่บ้านแก ตำบลธัญญา อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ พาชมพระธาตุยาคูนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ อยู่อำเภอกมลาไสยนะครับ อยู่ที่บ้านเสมานะครับ พระธาตุยาคูนี่ครับ พาชมครับ บ้านเสมา บ้านมะก้อมครับ คนบ้านเฮาเอิ้น มีเสียงหมอลำพร้อมครับมื้อนี้ มีหมอลำมาแก้บนนะครับ เพิ่นมาบนไว้กับพระธาตุยาคูไว้ เพิ่นได้ตามที่เพิ่นมาบนนะครับ เพิ่นสมหวังเพิ่นก็มาแก้บนครับ วันนี้บ่าวบิลลี่สะดิ้งติ้วนะครับ ก็เลยมีโอกาสได้มาเที่ยวพระธาตุยาคูนะครับ ปกติเพิ่นก็สิจัดงานใหญ่นะครับ อยู่ที่พระธาตุ แต่วันนี้มันติดโควิดครับ ก็เลยบ่ได้จัด ก็เลยมีแม่ค้ามาลงของอยู่บ่หลายปานใดครับ ก็มีนิดหน่อยครับ สำหรับนักท่องเที่ยวเพิ่นก็มีมาทยอยมาครับ แต่ว่าก็บ่เยอะคือทุกปีครับ ทุกปีนี่เต็มเลยครับ เพิ่นก็มาไหว้พระธาตุ นี่ครับ พระธาตุยาคู สักการะนะครับ มาบนมาบานนะครับ ตอนคัดเลือกทหารผมก็มาบนครับ ว่าบ่ให้ติด ก็บ่ติดอีหลีครับ สมซาสมลือครับ ศักดิ์สิทธิ์อีหลีครับ ของโบราณนะครับ เพิ่นว่าขอมมาสร้างไว้ว่าจั่งซี้ล่ะครับ นี่ไง ใบเสมาก็มีครับ นี่ครับ ใบเสมา ประมาณนี้ครับ นี่คือใบเสมาครับ นี่แหละ เป็นรูปเทพหรือรูปอีหยังสักอย่างครับ คนโบราณเพิ่นเฮ็ดไว้ ก็บ่รู้ว่าเพิ่น <laughs> เฮ็ดรูปหยัง รูปเทวดาหรือว่ารูปเทพ นี่แหละครับ วิวของพระธาตุยาคูนะครับ วิวสวยๆ สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ของจังหวัดกาฬสินธุ์อีกแห่งครับ พระธาตุยาคู อยู่ที่บ้านเสมานะครับ พาเดินอ้อมเบิ่งครับ เดินวนเบิ่งรอบข้างครับ ก็สิมีใบเสมาอยู่ตั้งไว้รอบๆ นะครับ นี่อีกใบครับ ใบเสมา เป็นแผ่นหินศิลาครับ แผ่นศิลาจารึกว่างั้น นี่ครับ นี่ครับ แขกเพิ่นก็เข้ามาครับ นักท่องเที่ยวเพิ่นก็พากันมากราบไหว้สักการะ เป็นหินนะครับ เป็นหินแบบนี้ เป็นแผ่นหินนะครับ พาเที่ยวนะครับ เที่ยวชม มีโอกาสได้มาครับ บ้านก็อยู่ใกล้ๆ นี่แหละครับ ห่างจากนี่ 7 กิโลนะครับ ก็นานทีได้มาสักการะครับ มาไหว้ มาขอพรให้เดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดนะครับ ขอการของานนำหลวงปู่พระธาตุเพิ่นนะครับ ว่าให้ไปเล่นดนตรีให้มีงานเดินทางปลอดภัยครับ ก่อนสิได้ไปลุยงานยาวๆ นะครับ มีโอกาสได้มากราบไหว้พระธาตุยาคูนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำอำเภอเฮาครับ อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่ครับ วิวสวยๆ ประมาณนี้ครับ นี่แหละครับ รอบๆ พระธาตุ มีหมอลำงานพร้อมนะครับ พากันมาเที่ยวเด้อครับเด้อ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ